เราก็จะมาอาบน้ำให้กับน้องแมวกันนะครับ ก็จะใช้ ฝักบัวค่อยๆรดน้ำนะครับ ให้ ชุ่มขนน้องแมวไว้ก่อน ก่อนที่เราจะ ใช้แชมพูนะครับ ที่ผสมน้ำแล้วนะครับ แบบนี้ นะครับ การที่เราใช้แชมพูผสมน้ำก่อนที่จะมาใช้กับตัวน้องแมวเนี่ย เพื่อป้องกันไม่ให้ แชมพู ตกค้างที่ผิวหนังและขนของน้องมากเกินไปนะครับ เพราะว่าการที่แชมพูตกค้างเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน จุดที่แชมพูตกค้างอยู่ได้ เราก็เลยใช้การผสม แชมพูเข้ากับน้ำก่อนนะครับทำการไดลูทก่อน เพื่อลดความเข้มข้นของแชมพูนะครับ ของที่ร้านน้องหมาน้องแมวจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ สูตรของทางร้านน้องหมาน้องแมวเอง ในการอาบน้ำนะครับ ให้กับน้องหมาน้องแมว แล้วก็ใช้อันนี้อัตราส่วนนะครับ แชมพู1ส่วนน้ำ10ส่วน ผสมกันเขย่าให้เข้ากัน แล้วก็หมักไว้บนตัวน้องแมวนะครับ ฉีดให้ทั่วเลย ยกเว้นตรงบริเวณใบหน้าไว้ก่อนนะ เราจะใช้เป็นผ้าชุบน้ำเช็ดเอานะครับ เราจะไม่ฉีดแชมพูเข้าหน้าน้องนะ ป้องกันไม่ให้น้องระคายเคืองบริเวณใบหน้าครับ ตรงหูเราก็ใช้เป็นผ้าชุบน้ำเช็ดเหมือนกันนะ แชมพูสูตรสมุนไพรของเรานะครับ ช่วยในการปรับสภาพผิวหนังและขน ช่วยลดเห็บหมัด ช่วย ลดผื่นแดงผื่นคันบนที่ผิวหนังของน้องแมวได้ด้วยนะครับ ก็ทำการอาบน้ำน้องไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบ10นาที เดี๋ยวเราจะเอาขี้ตาออกด้วยนะ ครับ จุดที่บริเวณใบหน้านะครับ เราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดให้น้องทำความสะอาดนะครับ เราจะไม่ราดน้ำโดยตรงที่บริเวณใบหน้าของน้องนะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องสำลักน้ำ นะครับ แล้วก็ป้องกันไม่ให้แชมพู เข้าตาน้องนะครับ แล้วก็ควรจะเช็ดบริเวณใต้คาง บริเวณใบหูด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้น้องน่ะ ลดการสะสมพวก คราบดำคราบสกปรกออกนะครับ แล้วก็เช็ดบริเวณที่ ดวงตาของน้องด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะไปเป่าขนกันเป่าไดร์นะครับ นี่ก็อาบเสร็จอีกตัวหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวไปเป่าขนพร้อมกัน เสร็จแล้วนะอาบน้ำสางขนน้องแมวนะครับ เราให้ดูวิธีการที่จะดูแลรักษา บำรุงขนน้องแมวนะครับ โดยการแปรงขน ให้ถึง ขนชั้นในน้องจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับ แล้วก็มันตัดเล็บเช็ดหูให้น้องสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ จะได้ไม่มีขี้หูสะสมในช่องหูของน้องนะครับ แล้วก็ตัดเล็บเพื่อความปลอดภัยนะครับ เวลาที่เล่นด้วยกันแล้วน้องจะได้ไม่เผลอ ข่วนหรือว่าจิกเข้าไปในเนื้อเราด้วยนะ จะได้ปลอดภัยต่อโซฟาต่อเบาะที่อยู่ในบ้านด้วยนะครับ แปรงขนให้น้องก็อย่างน้อยวันละ1ครั้งนะครับ ลดการหลุดร่วงของเส้นขนด้วย ตัดแต่งขนที่อุ้งเท้าท้องก้นนะครับ ขนก้นขนเท้า ขนอุ้งท้องนะครับ ขนอุ้งเท้านะครับ เพื่อที่จะให้น้องไม่สะสมความชื้น น้องจะได้ไม่มีกลิ่นอับ แล้วก็ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันนะครับณจุดนั้น แล้วก็ขนที่อุ้งเท้าน่ะ เวลาตัดแล้วเนี่ย น้องจะได้เดินสะดวกนะครับ น้องจะได้ไม่ลื่นเวลาที่เดินบนพื้นกระเบื้องนะครับ อาบน้ำให้น้อง ถ้าเป็นน้องแมวเนี่ย น้องไม่ค่อยสกปรกก็2สัปดาห์ครั้ง หรือบางตัวที่ ทิ้งไว้เป็นเดือน เดือนละครั้งก็พอได้นะครับ แต่ว่าควรจะแปรงขนให้น้องบ่อยๆนะ น้องจะได้ไม่เป็นก้อนขนสังกะตังครับ ตัดเล็บเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ถ้าไม่มีเวลาทำเอง สนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ติดต่อได้นะครับที่ 0866404443 ครับ เรามีบริการรับส่งด้วย ร้านเราอยู่ที่สวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับ อยู่โซนสัตว์เลี้ยงหรือว่าโซนร้านปลานั่นเอง หาร้านไม่เจอยังไงโทรสอบถามได้ เรามีแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลผิวหนังและขนของน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
หนีก็ไม่ได้
<laughs>
คู่กันอีก